ดวงประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ สาม จุดเด่นจุดแข็งที่ดีมากๆ คือดวงที่หนึ่งคือจักรพรรดิความมั่นคงการเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสชื่อเสียงเกียรติยศความสมบูรณ์ จุดที่สองคือจักรพรรดินีความมั่นคงสมบูรณ์ลงตัวร่ำรวยทรัพย์สินได้ความรัก และจุดที่สามคือ Wheel of Fortune กงล้อของโชคลาภเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ มีการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ดีเยี่ยมร่ำรวย มีบ้านมีที่ดิน มีรถยนต์เปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีมากๆครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงโชคลาภโอกาสและแนวทางชีวิตมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไข รวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้ดูเหมือนว่าท่านยังมีภาระ มีเรื่องต้องสะสาง มีปัญหาต้องจัดการต้องแก้ไข ต้องใจเย็นๆนะครับ แต่ว่าจุดเด่นวันนี้การเงินมาจากความรู้ความสามารถมาจากอาชีพเสริมนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งกันเลยนะครับ เป็นแปดดาบ แปดดาบคือเรื่องของปัญหา เหตุการณ์สถานการณ์ การงานหรือว่าข้อผูกมัด บางเรื่องนะครับ ยังยังยังอยู่ ยังทำ ยังต้องสะสาง ยังต้องจัดการ เป็นปัญหาเป็นสิ่งที่ชาววันอาทิตย์ยังต้องรับผิดชอบในวันนี้นะครับ แม้ว่าจะอึดอัด แม้ว่าอยากจะให้มันจบจบไป แต่ว่ามันยังทำไม่ได้นะครับ รวมทั้งเรื่องของสุขภาพก็อาจจะเป็นปัญหาทำให้ท่านยังไม่สามารถจะทำอะไรได้ถนัดนักนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับ เป็นอัศวินถ้วยนะครับ อัศวินถ้วยคือการงานหรือว่าภาระหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ท่านต้องการให้มันโลดแล่นให้มันเดินไปข้างหน้าให้มันจบเร็วๆแต่ว่าวันนี้มันยังไม่เป็นไปตามที่ท่านคาดหวัง มันชะลอตัว มันหยุดนิ่งนะครับ อาจจะเป็นโครงการโครงงานการติดต่องานใดๆก็ตามนะครับ วันนี้เหมือนกับว่าหยุดนิ่ง อดทน รอคอย แล้วก็ต้องใจเย็นๆนะครับ รวมทั้งเรื่องของบรรยากาศของความรักด้วยนะครับ อาจจะยังไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่นัก ท่านที่รอคอยความรักยังต้องใช้เวลานะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นเรื่องของการเงิน รายได้นะครับวันนี้มีเงินมีรายรับที่มาจากอาชีพเสริมอาชีพพิเศษอาชีพที่ใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคลนะครับก็ยังเป็นจุดดีจุดเด่นจุดแข็งที่ท่านยังสามารถมีรายรับมีรายได้มีการเงินหมุนเข้ามาในวันนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชาววันอาทิตย์นะครับเป็นสี่เหรียญนะครับเรื่องของโชคลาภโอกาสวันนี้ยังมีการเงินยังมีโอกาสที่จะได้รับเงินนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการบริหารเงินการใช้จ่ายอย่างรอบคอบก็มีส่วนจำเป็นและมีส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของการงานยังไม่คืบหน้านะครับมีอะไรรอได้รอไปก่อนศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจแล้วท่านค่อยลงมือทำในโอกาสต่อไปนะครับมีภาระมีพันธะมีข้อผูกมัดบางเรื่องบางอย่างที่ยังต้องสะสางแม้ว่าอยากจะสลัดให้พ้นก็ยังต้องรับผิดชอบรวมทั้งเรื่องของสุขภาพยังอาจจะรบกวนนะครับรบกวนใจรบกวนอะไรท่านอยู่ทำให้ทำอะไรไม่ได้ตามชอบใจเท่าไหร่นักนะครับวันนี้มีรายได้มีรายรับมาจากความรู้ความสามารถอาชีพเสริมอาชีพพิเศษรวมทั้งมีโอกาสของคำว่าโชคลาภการเงินดีขึ้นนะครับแต่อะไรก็ตามก็ต้องใช้จ่ายด้วยความระมัดระวังนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันจันทร์นะครับ พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้มีเรื่องที่ควรระวัง อย่างน้อยก็สองเรื่องคือสุขภาพและเรื่องของรายจ่าย แต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสในการเริ่มต้น งานเริ่มต้นสิ่งดีๆและก็มองไปถึงอนาคตและมีแสงสว่างที่ปลายทางนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ ห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญคือเรื่องของการเงินที่เป็นรายจ่ายนะครับวันนี้รายจ่ายเยอะรายจ่ายเข้ามาแบบไม่รู้ตัวนะครับไม่ว่าจะจำเป็นจำใจอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางก่อนว่าวันนี้บริหารเงินระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมาแบบเยอะๆด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็นสิบดาบนะครับนี่ก็เป็นปัญหาที่ควรระวัง เรื่องสุขภาพนะครับวันนี้ชาววันจันทร์ต้องระวังสุขภาพความเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะมากจะน้อยอย่างไรก็ฝากกันไว้นะครับดูแลสุขภาพเป็นพิเศษในวันนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นหก ไม้เท้านะครับนี่เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วทีนี้หลังจากเราพูดปัญหามาสองเรื่องหลักๆนะครับวันนี้การงานนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคนที่รอคอยงานจะมีงานทำนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์เริ่มดีขึ้นนะครับมีความเติบโตมีการเติบโตต่อไปมีความก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตตามความรู้ความสามารถนี่เป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงได้เรื่องของโอกาสทางด้านการเงินรายรับรายได้ก็ยังมีนะครับมีเงินหมุนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยนะครับเรื่องของความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่น่าพอใจนะครับถือว่าเป็นสามจุดที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น ไพ่นักบวชฤาษีผู้ที่จุดแสงสว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ ช่วยให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีๆมีโชคลาภมีแสงสว่างเข้ามาท่ามกลางปัญหาจะผ่านพ้นอุปสรรคได้พบกับความสำเร็จได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้ดวงของการงานการเงินด้วยความรักมีโอกาสดีไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเริ่มต้นงานใหม่สานต่องานเดิมที่ดีอยู่แล้วให้เติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงมีรายรับมีรายได้เริ่มมีเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่องของรายจ่ายก็ต้องระวังเพราะว่ารายจ่ายเยอะนะครับความรักเริ่มดีขึ้นนะครับใครที่รอคอยความรักมีโอกาสจะสมหวังนะครับสิ่งที่ควรระวังอีกเรื่องคือเรื่องของสุขภาพนะครับวันนี้ภาพรวมมีโอกาสจะสมหวังสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีๆมีความมั่นคงเปลี่ยนแปลงชีวิตได้และมีโชคลาภเข้ามาได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารวันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้การติดต่อการสื่อสารการเจรจาการสร้างงานสร้างอาชีพอย่างโดดเด่นนะครับและนอกจากนี้นะครับสิ่งดีๆโชคลาภจำนวนเยอะๆความมั่นคงมีโอกาสนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งกันเลยนะครับเป็นสองดาบการติดต่อการสื่อสารใดๆก็ตามวันนี้รวดเร็วขึ้นนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดก็ยังสร้างงานได้มีอาชีพหรือว่ามีการซื้อการขายมีการทำสัญญาใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องชาววันอังคารต้องทำรับผิดชอบหรือว่าตกลง ด้วยความรอบคอบนะครับอย่าใจร้อนเรื่องการตรวจสอบทั้งหลายทั้งปวงขอให้ดูดีๆนะครับป้องกันข้อผิดพลาดนะครับเพราะว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของความเสียหายก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับรวมทั้งเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทถ้าเผื่อว่าใจร้อนนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองกันนะครับเป็นสาม เหรียญนะครับสามเหรียญคือเรื่องของการงานการเงินการลงทุนการที่ท่านจะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของผลลัพธ์นะครับดีขึ้นนะครับมีรายได้มีเงินหมุนเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องของดวงดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับคือทำอะไรก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินมีเซนส์มีสัญชาตญาณเรื่องของการที่จะทำงานแล้วก็ทำแล้วบรรลุเป้าหมายชัดเจนขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็น เก้าถ้วยนะครับเก้าถ้วยคือบรรยากาศที่มีกิจกรรมการกินดื่มการท่องเที่ยวการพบปะกับผู้คนความสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะครับมีคนเข้ามาร่วมงานเยอะแต่ตรงจุดนี้นะครับก็ต้องระวังปัญหาสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าถ้ากินดื่มท่องเที่ยวมากเกินไปไม่ดูแลสุขภาพก็อาจจะเกิดผลกระทบได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็น ดวงของจักรพรรดินีนั่นคือความมั่นคงโชคลาภมหาศาลทรัพย์สินรายได้เงินทองไหลมาเทมานะครับมีความสมบูรณ์แบบมีความมั่นคงทุกอย่างลงตัวมากๆนะครับโอกาสจะได้รับความสำเร็จก็เพิ่มขึ้นมากทีเดียวนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้ดวงของการติดต่อการสื่อสารสร้างงานสร้างอาชีพค่อนข้างรวดเร็วขึ้นไม่ว่าจะเป็นการทำงานตัวต่อตัวทำงานแบบการพบปะซึ่งกันและกันหรือไม่ทางโลกออนไลน์ก็ยังทำได้นะครับการติดต่องานใดๆก็ตามวันนี้ขอให้ทำด้วยความ รอบคอบระมัดระวังอย่าใจร้อนนะครับวันนี้การเงินมีโชคลาภด้วยนะครับมีการเงินหมุนเข้ามาตลอดการลงทุนการค้าขายจะประสบผลสำเร็จมีเซนส์มีสัญชาตญาณในการที่จะทำอะไรก็มีความสำเร็จตามเป้าหมายนะครับเรื่องของโอกาสบรรยากาศวันนี้พบปะกับผู้คนค่อนข้างจะเยอะกินดื่มท่องเที่ยวสนุกสนานเฮฮาเหล่านี้ต้องระวังสุขภาพด้วยนะครับวันนี้ชาววันอังคารมีโชคใหญ่มีโชคลาภมหาศาลมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นมีเงินมีทรัพย์สินมีรายได้มีความมั่นคงมีความลงตัวของชีวิตที่ดีมากๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันพุธนะครับ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันพุธครับวันนี้ถือว่า ดีเยี่ยมนะครับโชคลาภมหาศาลพลิกเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับเป็น Wheel of Fortune กงล้อของทรัพย์สินขุมทรัพย์มหาศาลเปิดขึ้นมานะครับให้ท่านเข้าไปจัดการให้ท่านไป ได้มานะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งสำหรับชาววันพุธนะครับเป็น Wheel of Fortune เป็นกงล้อของโชคลาภมหาศาลนะครับวันนี้โอกาสที่ท่านจะได้รับเงินโอกาสที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานงานจะเข้ามามีงานนะครับวันนี้เริ่มต้นงานใหม่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมากๆไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มีโอกาสที่จะได้รับงานสำคัญสำคัญเข้ามาด้วย เปลี่ยนชีวิตได้ก้าวสู่ความสำเร็จมั่นคงขึ้นการเงินก็มีโอกาสดีรับเงินจำนวนเยอะๆนะครับทำให้มีรายได้มีทรัพย์สินมีความมั่นคงต่อไปเปลี่ยนชีวิตได้แบบไม่น่าเชื่อนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็น Justice นะครับเรื่องของความยุติธรรมสิ่งใดที่รอคอยเรื่องของกฎหมายเรื่องของการทำสัญญาการเจรจาข้อตกลงใหม่ๆจะดีขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะมีงานมีรายรับมีรายได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีรวมทั้งการไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทให้กลับมาเข้าใจได้ให้กลับมาสู่เส้นทางที่ดีได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชาไม้เท้านะครับนี่ก็เรื่องของการงานคนที่เป็นเจ้าของกิจการคนที่มีงานทำอยู่แล้วก็ยังรักษาระดับของความมั่นคงการงานได้คนที่ต้องการความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องของอาชีพการงานมีโอกาสจะได้รับผลที่ดีนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นสองถ้วยนะครับวันนี้การเจรจาใดๆก็ตามจะนำมาซึ่งโชคลาภความรักมาพร้อมกับโชคลาภโชคลาภมาพร้อมกับความรักนะครับทิศทางชีวิตจะดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของคนที่จะได้รับโอกาสดีเยี่ยมนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อโชคลาภโอกาสทรัพย์สินรายได้การงานความยุติธรรมความสมหวังสิ่งที่รอคอยจะเข้ามาดีขึ้นเปลี่ยนแปลงที่ได้ดีขึ้นการเงินดีมากๆแล้วก็จะทำอะไรวันนี้ยังมีโอกาสได้รับผลสำเร็จมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันนี้การงานการเงิน มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีงานเข้ามาตลอดอะไรที่มีปัญหายุ่งยากลำบากใจก็จะค่อยๆผ่านพ้นไปนะครับแต่อาจจะมีบางเรื่องที่ยังติดค้างในใจอยู่ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นราชินีถ้วย ราชินีถ้วยคือเรื่องของความสมบูรณ์เรื่องงานนะครับวันนี้งานยังเป็นจุดเด่นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การพบปะกับผู้คนสร้างงานสร้างอาชีพยังดีนะครับมีงานตามมาด้วยรายได้ทรัพย์สินยังมีความมั่นคงเป็นภาพของความสมบูรณ์ชัดเจนมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับด้านลึกด้านในใจการรอคอยสิ่งที่จะเติมเต็มเข้ามาท่านอาจจะยังไม่สมหวังเต็มที่บางคนรอคอยความรักคนรักอยู่ห่างไกลกันไม่มาตามนัดไม่มาตามเวลาหรือไม่ก็สิ่งที่คาดหวังยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นราชินีไม้เท้านะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานนะครับวันนี้การงานยังมีความมั่นคงติดต่อของความช่วยเหลือเรื่องของการงานมีโอกาสประสบผลสำเร็จไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับคือการงานยังเด่นยังมั่นคงต่อไปนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็น Temperance นี่คือการเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปเหมือนสายน้ำที่เคลื่อนจากจุดหนึ่งไหลไปสู่อีกจุดหนึ่งนะครับอะไรที่ไม่ดีจะค่อยๆผ่านพ้นไปกลายเป็นอดีตนะครับสิ่งที่ดีเริ่มหมุนเข้ามาทดแทนชีวิตของชาววันพฤหัสบดีจะเริ่มพบกับสิ่งใหม่ๆที่ดีขึ้นนะครับงานที่รอคอยจะมีเข้ามาไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวการจ้างงานการซื้อการขายเริ่มดีขึ้นและเรื่องของการเงินก็จะตามมานะครับชีวิตเปลี่ยนแปลงไปดีขึ้นนะครับรวมทั้งโอกาสของคำว่าความรักมาช้าแต่ก็ดีกว่าไม่มานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับเป็นห้าถ้วยนะครับเป็นสิ่งที่คาดหวังในใจความรักยังไม่มาเต็มที่เท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นการรอคอยยังเป็นสิ่งที่ควรทำและก็ทำด้วยความรอบคอบใจเย็นๆนะครับเพราะว่าบางครั้งสิ่งที่ได้รับมาณช่วงเวลานี้ยังมีคุณค่าไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นมองให้เห็นแล้วจะเข้าใจนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงของคนมีโอกาสดีการเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มดีขึ้นการงานมีเข้ามาตลอดนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์จะมีความสำเร็จในเรื่องของการงาน ก็มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ด้วยการเงินเริ่มดีขึ้นมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับค่อยเป็นค่อยไปชีวิตเปลี่ยนแปลงจากจุดที่ไม่ดีก้าวไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมเช่นเดียวกับเรื่องของความรักท่านที่รอคอยความรักอยู่ใจเย็นๆนะครับวันนี้ความรักอาจจะยังมาช้าหรือว่ามาไม่ถึงมาไม่ตามนัดก็ต้องอดทนรอคอยนะครับสิ่งที่ตามมายังมีคุณค่ามีความหมายในการรอคอยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้เส้นทางดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้มีเส้นทางของจักรพรรดินะครับจักรพรรดิคือความยิ่งใหญ่ความสมหวังความรุ่งเรืองการงานเด็ดโดดเด่นมากๆการเงินก็สุดยอดนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีเยี่ยมนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นสิบไม้เท้านะครับสิบไม้เท้าคืองานที่โดดเด่นขึ้นมาในช่วงวันนี้นะครับคือวันนี้เริ่มมีงานเข้ามารอคอยงานจะได้รับงานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์จะได้รับผิดชอบงานใหญ่ๆมีงานสำคัญสำคัญเข้ามาเพื่อที่จะทำให้ท่านมีความมั่นคงต่อไปในเรื่องของการงานนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสี่ถ้วยนะครับสิ่งที่รอคอยบางเรื่องบางอย่างเกี่ยวกับอารมณ์จิตใจความรักนะครับอาจจะมาช้านิดหนึ่งนะครับคือหงุดหงิดรำคาญใจกับเรื่องที่ต้องรอในวันนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นดวงจักรพรรดิความยิ่งใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นดวงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตได้พลิกชีวิตได้โอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามางานเติบโตมั่นคงขึ้นรุ่งเรืองขึ้นมีงานใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับหรือไม่ก็จะพลิกชีวิตได้ผ่านพ้นอุปสรรคแก้ไขปัญหาได้พบกับความสำเร็จได้นะครับมีชื่อเสียงมีอำนาจมีบารมีมีความรุ่งเรืองแบบมากทีเดียวนะครับเรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆนะครับทรัพย์สินได้ได้มั่นคงตามมาด้วยในช่วงเวลานี้ส่วนเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาววันศุกร์อาจจะกำลังรอคอยความรักกับชาวต่างชาติอยู่ด้วยมีโอกาสจะสมหวังในโอกาสต่อไปนะครับคือเปลี่ยนแปลงที่ได้ดีขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนา โอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับเป็นอัศวินเหรียญนะครับวันนี้การเงินที่รอคอยมีโชคลาภการเงินเข้ามานะครับจะได้รับเงินในส่วนนั้นด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงของการงานโดดเด่นมั่นคงเป็นพิเศษไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ดวงของคนสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานรุ่งเรืองสมหวังมั่นคงสุดๆมีอำนาจมีชื่อเสียงมีบารมีตามมาด้วยความสำเร็จทางด้านของการเงินรับเงินจำนวนมากๆพลิกชีวิตได้นะครับมั่นคงแบบมากทีเดียวนะครับความรักก็รอคอยความรักอาจจะเป็นคนต่างชาติที่อยู่แดนไกลนะครับโอกาสจะสมหวังก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับรวมทั้งโชคลาภนะครับมีเข้ามาในช่วงนี้รับเงินนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ ก้าวพ้นจากปัญหา ก้าวสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมโอกาสใหม่ๆเข้ามามีโอกาสได้บ้านได้ที่ดินส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสตาร์นะครับสตาร์คือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ่ายเท จากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องของความยุ่งยากลำบากใจก้าวไปสู่จุดที่ผ่อนคลายแล้วก็ดีขึ้นนะครับการรอคอยจะสมหวังอะไรที่แย่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของอุปสรรคต่างๆก็จะกลายเป็นอดีตชีวิตใหม่จะดีขึ้นนะครับความสมหวังก็จะตามเข้ามาครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นแปดถ้วยนะครับแปดถ้วยคือการก้าวพ้นจากปัญหาทีใดอย่างทีใดอย่างและก้าวสู่จุดใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับคนที่มีอุปสรรคเรื่องของการงานคนที่ไม่มีงานทำก็จะมีงานเข้ามาบางคนย้ายงานย้ายที่อยู่มีการเดินทางเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นจะได้งานตามที่ท่านต้องการตามประสงค์นะครับหรือว่าตามความอชอบใจของเราชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นการเงินก็จะเริ่มแก้ไขปัญหาการเงินได้นะครับภาระหนี้สินทั้งหลายทั้งปวงก็เริ่มผ่อนคลายเงินก็จะหมุนเข้ามามีรายรับมีรายได้ดีขึ้นความรักอะไรที่ไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็จะเริ่มปรับความเข้าใจกันได้นะครับคนที่รอคอยความรักมีโอกาสจะสมหวังรวมทั้งปัญหาสุขภาพก็สำคัญนะครับโอกาสที่ท่านจะฟื้นฟูสุขภาพกลับมาแข็งแรงมีความเป็นไปได้ครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับเป็น ชาริออตนะครับเป็นนักรบชีวิตคือการเดินทางชีวิตคือความมั่นคงบุกบากบั่นเดินไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าพบกับการเปลี่ยนแปลงสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองบางคนก็เดินทางไกลออกต่างจังหวัดบางคนไปทำงานที่ใหม่เปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยบางคนเดินไกลทางไกลไปจนถึงต่างประเทศก็มีช่วงเวลานี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของชาววันเสาร์นะครับเป็นแปดไม้เท้านะครับมีโอกาสดีเยี่ยมโชคลาภการงานการเงินด้วยนะครับรวมทั้งโอกาสของอสังหาริมทรัพย์นะครับได้บ้านได้ที่ดินเป็นส่วนที่เติมเข้ามาในช่วงนี้ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองนะครับท่านจะผ่านปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคแล้วก็สร้างโอกาสใหม่ๆพบโอกาสใหม่ๆเรื่องของการงานการเงินความรักชีวิตดีขึ้นนะครับรวมทั้งการเดินทางการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานเปลี่ยนแปลงงานรอคอยงานจัดสมหวังรอคอยเงินก็จะมีโอกาสดีขึ้นมาหรือไม่รอคอยความรักก็จะมีความรักเข้ามาด้วยนะครับรวมทั้งโชคลาภดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสที่จะได้บ้านได้ที่ดินเปลี่ยนแปลงที่อยู่ให้มีอะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองร่ำรวยมีความรักที่ดีและก็ผ่านพ้นอุปสรรคมีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ